FM 91.5็มเกา n i t y one p i five ข่าวทันโลกทันเหตุการณ์ทุกสถานการณ์สมัยดีไอ้น้องภาษาสนคนสารารณรักาภาษาทิปัตไทยภาษาสนเราวเวลาดีเก้าโมงสามสิบนาที ตรงเป๊ะกับรายการจอกอาเซียนภาคพาลาวโดยขพเจ้าเเธอเกียรติทรงบันพฤจากไทยแลนด์ข่าวมาว่าข่าวๆเรื่องต่างๆให้ฟังมื้อนี้มีข่าวการแต่งตั้งนายกหัตถบดีของเวียดนามแล้วก็จะมีเรื่องของประธานาธิบดีอินโดนีเซียชิว้าถึงเรื่องของเมียนมาพมา่าในขณะเดียวกัน คุณเอศีวิเคราะห์ให้ฟังว่าสถานการณ์ของเมียนมาเป็นไงน,นะตอนนี้หลีกเลี่ยงห่างไกลจากโควิดนะเจ้าแต่ว่าก่อนทีไปเรื่องอื่น,นี่ขอเรื่องหนึ่งว่าเอาเรื่องของสงการปีใหม่ของเราก่อนนะเจ้าเอาปีใหม่ของเราก่อนเลยนะเจ้าแต่ว่าเวลาหน่อยเนะอาปีใหม่ของเรานี่ว่าอย่างว่าเรื่องกัน เมาแล้วบกครับจือไว้เมาแล้วบกครับเมาแล้วบกครับทองไว้รอดเหรอขันมอมเมาแล้วครับเป็ไหนโทษหนักใน,นจะบอกเนื้อเพราะนั้นเดี๋ยวไปฟังกองกันแล้วกันทุกคนต้องปฏิบัติตามนโยบายของกรมตำรวจกระทรวงป้องกันความสงบเจ้าทุกคนต้องปฏิบัติกับกฎระเบียบจ,ลลจราจรเมาบกครับไอ้น้อง คุณเอกิวาวปฟังว่าทานพันเอกกุงศรีสุวรรณตุ้มหัวหน้ากรมตำรวจจราจรกระทรวงป้องกันความสงบได้รายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับมาตรการต่ออาภูละเมิดกฎระเบียบจาราจรในระยะบุญปีใหม่ของเราปี2 0 0 0ไอ้น้องบอกกันนะทาว้าบอกขอ้อมบอกบทิปปตอตะกุกตการเข้าใจนะ ตัวหนังสือเป็นลาวทั้งหมดเลยนะนะตัวหนังสือเป็นภาษาลาวทั้งหมดเลยเป็นภาษาลาวหมดแน่แต่ว่าคุณเอกต้องอ่านอ่านันแล้วมันอาจจะบกคล้องคือภาษาไทยเจ้าสฉวันนี้สิบสี่ที่มาสิบหกสามมื้อเดือนเมษาที่จะมาถึงนี่ว่าสำหรับผูจัการต่อผู้ละเมิดกฎระเบียบการจราจรถ้าแม้ว่าพบเห็นผู้ที่ดื่มสิ่งมึนเมาผ่านการกวดกาของเครื่อง เครื่องกวดธาตเล่าตามกฎหมายจราจรทางบุกความเข้มข้นในร่างกายของผู้ขับยานพาหนะทุกชนิดที่สูงสุดว่ให้เกินดังนี้ฟังนะฟังนะไอ้น้องสาวเราโดยเฉพาะไวรุ่นเยาวชน,นะนทั้งหลายนะเยาวชนชายหนุ่มสาวอาจจะบอกว่าอันนี้ี่ว่าไวามว่า ตามข้อมูลนี้ถ้าพบเห็นผู้ที่ดื่มสิ่งมืนเมาผ่านการกวดการของเครื่องกวดถ้าเล่าตามกฎหมายจราจรทางบุกความเข้มข้นในร่างกายของผู้คับยางพานาะทุกชนิดที่สูงสุดไว้เกินดังต่อไปนี้สำหรับผู้ที่ขับขี่รถส่วนตัวรถส่วนตัวสี่ล้อทุกชนิดในลมหายใจ0.24อ,อ มิลลิกรัมบอกตอลิตรนะ0.24มิลลิกรัมต่อลิตรต่อลิตรต่ rattling. อลิฟตอลิฟเจ้าอ่าสำหรับผู้นี่ครับขี่รถขนส่งในโรมาห์ใจนั้นต้องศูนย์มิลลิกรัมสำหรับผู้นี่ครับขี่รถจกัถจกรรถจักรรถจักรสองล้อแล้วก็สามล้อ0.14มิลลิกรัมต่อลิตรเจ้าทางเจ้าหน้าที่ก็ให้ ยึดการขับขี่แล้วก็ให้นำใช้มาตรการปับไหมปับไหมตามําดับาตามลำลัลกห้อย 88. แปดสิบแปดเราจะติดต่อหาญาติให้หายาใกล้ชิดเพื่อมาขับขี่แทนผู้ที่เกี่ยวก่อผู้ที่เกี่ยวกรณีผู้เกี่ยวกบกค้าขืน บต้านขืนบทต้านคืนต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ท้าแม้ว่าถ้า,าก,กรณีผู้เกี่ยวขัดขืนต่อการปฏิบัติหน้าที่ก็จะบึงในข้อกฎหมายว่าเป็นการต้านขืนต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ่อกระเบือว่าแม่นบ่อเป็นการต่อต้านหรือาการคัดขืนของเจ้าหน้าที่บ่อก็จะบึ่งไปตามกรณีไปเพราะฉะนั้นไอ้ร้องเท่าไหร่ ใน,นัวนามหัวหน้ากรมตำรวจจราจรเพื่อนบอกว่าฝากเตือนสตินักขับขี่ขอให้นักขับขี่ปฏิบัติตามกฎระเบียบจราจรอย่างเข้มงวด,จ,งจ,ดจึงจะลดพรนะจึงจะลดพรอุบัติเหตุจราจรทางบุกลลดลงลดลง เพราะนั้นขอคาถาบัานครอบครัวเตือนสมาชิกภายในครอบครัวในการขับขี่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบจราจรอย่างเช่นงวดกวดขันเป็นต้นผู้ขับขี่ยามยานพาหนะรถจักรต้องใส่หมวกกันกระทบถึงผู้ขับและผู้สอนต้องใส่หมวกกันกระทบถ้าเป็นคนไทยว่าใส่หมวกกันน็อกเจ้าใส่หมวกกันน็อกแต่ว่าคนลาวเขาว่กว่า,วาให้ใส่หมวกกันกระทบนําเจ้า,าแม่นเือนละถือเวอนละนะ ถ้าผู้ขับขี่และผู้ติซสารผู้ขับขี่รถใหญ่ก็ต้องใส,ส่สายฮัทสายฮันิรภัยถึงผู้ขับและผู้โดยสารพอมีอยู่ในข้อกำหนดกฎระเบียบแล้วขอให้ทุกทานปฏิบัติตามมาตรการสก,กัดกั้นการเกิดวัติเหตุในปี2 0 2 1กําลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจารฮะนะสีดได้ สมทบกับพนักงานกระทรวงยุติการและก็ขนทรงของแต่และแขวงในขอบเขตทั่วประเทศตั้งจุดกวดกานักขับขี่และยานพานะเป็นต้นกวดกาเกี่ยวกับท่าเล่าความวัยและเอกสารเกี่ยวกับนักขับขี่และยานพานะเส้นกวดใบขับขี่ในกวดกาเทคนิคในทะเบียนยานพานะใบยั่งยืนประกันภัยใบยั่งยืน เลยค่าทางเป็นต้นอันนี้ก็มาว่าให้ฟังกันสำหรับข้อมูลที่มักขับที่นักขับขี่สถิติตัวเลขทั่วประเทศในปี2009จำนวนเกิดวุฒิเหตุท้งหลายท้งมวลนี้มื่ออื่นสิมาว่าให้ฟังเอาว้าวลดะไรก็ได้เอามันบเยาๆเยาวบันไหนสำหรับข้อมูลที่นักขับขี่สถิติตัวเลขทั่วประเทศปี2009ปีที่แล้วนะเจ้าปีที่แล้วจานวนเกิดวุฒิเหตุท้งหวด 6,774เจเจครั้งพาณะเปเพลเล็เลขน้อยพาณะเปเปเพเพเล็ตน้อยพานะเปเพเล็น้อยห้าพา้อยเจคันเปเพสงความเปเพสรงความ สมควรเปเขนาดสมควรขนาดเล็กตัววยอันนั้นเปเพขนาดเล็กนั้นมีอยู่ท้งหมืเล็กน้อยนะเกิดเหตุเล็กน้อยนะนะมีอยู่ห้า7บเจ็ดโคดคันขันรถนะแต่ว่าเปเพพอสมควรนี่หกพันหนึ่ันหน่อใช้กันบ่ได้เลยใน3สาร้อสิาคันสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยมีอยู่สี่พนห้คนแล้วก็เจ็บพอสมควรนั้นสี่พันสองร้อยสิบเจ็ดคน เจ็บสาหาัสมีหนึ่คนเจ้าแล้วก็เลขเสียชีวิตเลขเสียชีวิตมีหนึ่คนสาเหตุที่พายเกิดอุบัติเหตุแม่นการดื่มของมืนเมา1,564งพันห้รกสีรณีแล้วก็กรณีคับคี่ด้วยความไวัยมี 1, ่ร้อกสกรณีแล้วก็เปลี่ยนทิศทาง6,44อ ขับรถซึ่งบ่หับประกัน478กรณีแล้วก็บ่ปล่อยบ่ปล่อยซิป493กรณีอารมณ์ป,ป้ายห้าม249กรณีจะเทคนิคบ่หับประกันหรือบอกออกออ่กวดการเทคนิค238กรณีเฉพาะนครหลวง1,155ครั้งนะอันนี้เป็นข้อมูล ที่ได้มาก็ขอขอบขอบใจนะ,ะจือไว้ปีที่แล้วเสียชีวิตเท่าไหร่หนึ่งพันสามสิบเอ็ดคนปีที่แล้วจากการเกิอดอุบัติเหตุในการใช้ยอดยานพาหนะในการเดินทางนะนะเพราะว่ารถใหญ่บอกว่ารถส่วนตัวสีลอ้อรถใหญ่รถใหญ่รถบรบรทุกหรือว่าจะเป็นรถจักรแล้วแต่ทั้งหมดรวมแล้วเบ็ดเสรนี่หนึ่งพันห้าร้อยกว่าคนนะหนึ่งพัน ที่เสียชีวิตนะที่เสียชีวิตทั้งหมด1,3ึ0ชีวิตคนจเจ้าวม,มันหนึ่งห้าร้อยหนึ่งพันสามสาสคนนี้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสืบเนื่องต่อมาจากการกินเหล้ากินเบียร์มึนเมาทุกกรณีนี้วันนั้นเจอไว้ปีนี้เข้มงวดคนไข้แลวเจ้าอยากกินด่ know าไอ้ลอาไห่ต่อไปเป็นประเด็นที่ทเฉพาะในเรื่องของประเทศเวียดนามขออนุญาตนะตะคุกตะกากเจ้าหน่อยมันเป็นตัวหนังสือลาวเจ้า เรื่องเวียดนามนี่ก็จะว่าว่าเวียดนามได้นายกคัะมนตรีคนใหม่ของเวียดนามเพราะฉะนั้นเมื้อนี้ก็จะมาว่าให้ฟังได้นายกคนใหม่แล้วสมัชชัยสราบเลือกฟาร์มมินจินดำรงตำแหน่งเจ้าไอ้เราทั้งหลายที่ประชุมสมัชชัยทราบเวียดนามลงมติเลือกฟาร์มมินจินเป็นนายกคัฐมนตรีคนใหม่นับเป็นคนแรกที่มาได้มาจากการสืบทอดตำแหน่งเจ้าไอ้้อง เมื่อวันที่5เมษา,ายนมาเว็บไซต์ข่าวเวียดนามนิวส์รายงานว่าสมัติเซิร้างในรมติทุนทุน96.2%เจ้าลงมตีอย่างลงมตีครับของนายฟาร์มินจินเป็นนาย,ยกคณรเมตรีคนใหม่แทนนายเวียนส่วนฟุกวัย66ปีที่ได้รับเลือกให้ไปรับตําแหน่งประธานาธิบดีในการลงมติที่เกิดขึ้นในเมื่อเดียวกันเจ้า,านาย,ยกคณรเมตรีคนเก่า ของประเทศเวียดนามไปเป็นประธานาธิบดีส่วนคนใหม่ขึ้นมานี่ก็อนายุมตีคนเก่านอายุ66ปีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นี้คือนายฟามินจินอายุอายุได้62ปีเจ้าอดีตประธานคณะกรรมการการพักคอมมิวนสิสต์เคยดำรงตำแหน่งหัฐมมตรีสอยว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและสอดแนมบรรดาน,นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีความเห็นจากรัฐบาล แตกต่างจากรัฐบาลของเวียดโดยเขาสิริต์ตําแหน่งนายกฐธนรตรีคนแรกของเวียดนามที่บขาได้ขึ้นมาจากการสืบทอดปูทางให้มาดำรงตําแหน่งของนายกรฐมนตรีก่อนโดยสมาชิกธรรมชาสัสซาดห้าร้อยคนในน้าเจ้าซึ่งเป็นสภาตายางของเวียดนามได้รับมติคับของการเสนอซื้อบรรดาผู้ทจะเข้ามาดำรงตาแหน่งต่างๆตามวลาหะ5ปี และก็แต่ละคนได้รับการเลือกสัญจากพักคอมมิวนิสต์ระหว่างการปรุมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเจ้าอันนี้คือข่าวของเวียดนามได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ส่วนนายกรัฐมนตรีคนเก่าก้าวขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีของประเทศเป็นผู้นําสูงสุดของประเทศนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามนโยบายวันนั้นนี่เป็นของเวียดนามซึ่งเป็นสหายักสหายแพง ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาสุลาอเจ้าไอ้เราท่าไหร่ต่อข้อมูลต่อไปเลยเพราะว่าสัญญาณเวลามันน้อยข้อมูลต่อไปฮะนะสิว่าให้ฟังก่อนที่จะไปวิเคราะห์สถานการณ์ของเมียนมาการไปมาหาเรื่องไปไปทีไปทป่ไปที่ประเทศอินโดนีเซียเจ้าในสิประเทศอาเซียนไอ้ต้องว่ามือในเรื่องของจอเก้อความจริงอาเซียนจอ,รอกรอาเซียนบอกแม่ความจริง เจ้าข้อความจริงนะตอนเป็นภาษาไทยเพราะเป็นภาษาลาวนี้ภาคภาษาลาวก็เจ้ากออาเซียนสิบประเทศอันประกอบด้วยหนึ่งประเทศไทยสองประเทศลาวสามประเทศเขมรเบียนมาสี่ประเทศเป็นมาห้าประเทศเวียดนามหกประเทศมาเลเซียเจ็ดประเทศสิงคโปร์แปดประเทศอินโดนีเซียเก้าประเทศฟิลิปินและสิบประเทศดูไหอ่ะมอแม่โอ้ยเนาะแต่ว่าคคนลุ้นช่องเลย เออเป็นประเทศกอง,ท,องบบาาที่ปกครองในระบบราชาธิปไตยนะฮะว่าบอกว่าบางมึงเจ้าของมึงที่ละเอาบูไนประเทศบูไนเป็นประเทศสุดท้ายประเทศที่สิ้เจ้าไอ้น้องเวลามันหน่อยนะมันที่จะมันหมดเวลาแล้วเนะี่ยเอาอีกจะหน่อยเอาอีกจะหน่อยมันยังไม่ได้วิเคราะห์สถานการณ์เลยปาราณุบิโดริเซียรเรียกร้องเรียกร้องให้อาเซียนประชุมระดับสูงหาลูวิกฤตนองเลือดเลยพ่อา เอามาแล้วว่าบอกไอ้แล้วเด็กตะบิงเสียงแงงก็นมาเลยเอาของอินโดนีเซียน้อยเดียวจากนั้นจะพักเอารดา้เลยขาเก็บตัวด้โอ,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 โอไวอไวไวไไวไหวบ่ไหวบ่ ไว้บอกไอ้น้อประธานาธิบดีอนโดนเซียเรียกร้องรัฐบาลทหารพม่าคืนประชาธิปไตยให้ประชาชนอยู่ที่การนองเลียดพร้อมกับขอให้อาเซียนจัดประชุมระดับสูงหาเรือวิกฤตในประเทศเมียนมาไอ้น้องกันไรสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานประธานาธิบดีจุกโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียกล่าวเรียกร้องให้มีการฟื้นฟูประชาธิปไตยในเมียนมา พร้อมกับคอยรัฐบาลทาหารเมียนมายุติการใช้ความรุแนแรงในการปราบปรามผู้สมรู้ต้านรัฐบาลที่เป็นเอ้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า210ศพแล้วเนี่ยตายไป210ศพแล้วเนี่ยนับตั้งแต่กองทัพเมียนมาโดยนำโดยนายพลเอกอาวุโสมินอองไลก่อ,อก,การรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิก,ยายกายนนั้นเมื่อวันที่หนึ่งกันนปี2021ันเสอสนฮานี้แหละปปี2000ปี2020 เอ็มเราเนี่ยครบจักมือจักปีแล้วนะน่ะไอ้น้องเอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาว่่สุกไปนอกจากนั้นประธานาธิบดีโจกโกวิโดหรือที่เรียกขานกันว่าโจกโกวียังได้เรียกร้องให้บรรดาผู้นำซาร์อาเซียนควรจัดก,การประชุมระดับสูงเพื่อหาทางขี้ข่ายวิกฤตการลงเลือดในเดนมาร์กแล้วในรกัเดียวกันไอ้น้อจะไล่ ประธานาธิบดีเพื่อนบอกว่าจะไหนวีโด,โดูดูว,วทางออนไลน์นะนะข้อมูลข่าวสารที่ออกทางออนไลน์บอกว่าจะไดนผมจะเฮียของต่อสมเด็จพระราชาธิบดีฮักสนั้นุนบรเกียร์แห่งบูนไนใ,นในฐานะที่บูนไนดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปัจจุบันโดยเร็วที่สุดท่อที่จะเห็นได้เพื่อแจ้งการประชุมระดับสูงถึงวิกิตในเมมาอันนี้เป็นคำว่าของประธานาธิบดีประธานาธิบดีของอินโดนีเซียวาวไวเจ้า ไอ้น้องทั้งหลายวันนี้ก็โอ้ยหมทันละเพราะว่าเวลาเมืสิว้าเรือจะวิเคราะห์ให้ฟังสถานการณ์อิหรีแท้ๆของอประเทศเมียนมานั้นขอไว้เป็นมืออืน่ขนขณะติดทางไว้มืออื่นนั้นนะสีวิเคราะห์แล้วก็สิว้าเฮียขคองในฐานะเป็นซื่มวลชนของประเทศไทยที่ดูแลง,งานข่าวสิประเทศอาเซียน ขอว่ามื่ออื่นเพราะว่ายาวทิตต้องเว่ากันนี้ต้องวิเคราะห์กันแบบต้องใช้เวลาพอสมควรและก็ต้องว้างซ่าว้าเร็วก็บมดดีเรื่องการยุบมิสซันยีในเมียนมาก,ก่อนสิสลามไปถึงอาเซียนเตือนเจอรัดล้มเหลวบอกว่าประเทศไทยประเทศลาวประเทศจีนประเทศเมียนมาพมา่าหรืออาเซียนทั้งหลายจะได้เกิดปัญหาไอ้น้องทั้งหลายเอาไว้มือ้อื่นชี้ว่าให้ฟังเมื่อนี้อยากจะเตือนภยัยเตือนสติเตือนใจ ขับรถขับลาเนี่ใส่หมวกกันกระทบถ้าคนไทยก็ให้ใส่หมวกกันน็อกถ้าคนลาให้ใส่หมวกกันกระทบเราเวลาออกจากบ้านออกจากเขือนสิ่งที่เราต้องลืมก็คือการใส่ผ้าปิดดากปิดปังจังซิจืกไว้ออกจากเขือนเนี่ยลงจากเขือนไปนี่สิไปใส่ก็ตามให้ใส่ผ้าปิดปากปิดดัง ไอ้ตัวนี้เป็นวัคซีนธรรมชาติที่ดีที่สุดบบต้องท่าให้หมอมาซักยาชึ๊บๆจะไม่ว่าได้ผลบบได้ผลแต่ว่าใส่ผ้าปิดดากปิดกระปิดบเปม่ปิดดากโอตากาโทษปิดปากปิดดังเนี่ยสิดีกลัวนะเจ้าเฮตดจังซีเป็นประจำออกจากเฮียนปั๊บใส่เลยบบต้องไปสนใจว่าไผสซีว้าไผสซีวานะบบต้องอายสำหรับการเฮ็ุความดีและป้องกันชีวีเจ้าของ แล้วโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะน,นี่ของคุณเอมีทั้งสองนในอยู่เนี่ยทุกข้อมีหมดเลยปิดปากปิดดังไว้จังซีจือไว้โดยเฉพาะของคุณเอนี่เวลาคนมาห้องเหียนห้องทุกมันต้องปิดปากปิดดังแบบปิดหมด้ด้ประเทศไทยอื่นว่าผ้าอ่าเดี๋ยวประเทศไทยอึ้ยภาษาไทยก่อนเดี๋ยวอยไปภาษาภาษาฝรัร่ง นาของไทยก็เอิ้นว่าหน้ากากาอนามัยโว้ยในยขาผมแห็งขึ้นฟ้าเลยขึ้นบ่ออกอันเนี้ยเอิ้นว่าหน้ากากาอนามัยของประเทศไทยของเราเอิ้นว่าผ้าปิดปากปิดดังของสากลโดยทั่วไปเนชแนลนานาชาตว้าว่าแมสคําเดียวสั้นๆเพราะนั้นจานี้ไปฮาเอิ้นเนี่ยมันคือกานแต่ละประเทศว้าบอกคือกาเว่าคำว่าแมสสากลหู้กันหมดเลยนะเจ้าออกจากบ้านจากเฮือนใส่ผ้าปิดปากปิดดังใส่แมสดีที่สุด เราจะบอกว่าอย่างหนึง่งเตือนภัยสุดท้ายก่อนจะจากกันการเล่นแมสเออผมบกแม่การเล่นเฟซแชทเฟซโพสเฟซลงในเฟซในไลน์ก็ตามผู้คนเขาเห็นหมดเจ้าโพสไปจังไหนเจ้าเฟซไปจังไหนคนอ่านนิสัยและสันดานพวกเจ้าหูมัดเลยนะไอเอโพสไปจังไหนเขาหูนิสัยและสันดานไอเอ๋มัดเลย บอกว่าจะเป็นมวยเอมวยเอเพื่อนเอน้องเอพี่เอเอือเอกอ้เอบอกว่าจะเป็นไผ่คู่มันเลยถ้าเอพดลงไปอันนี้เตือนกันไว้หลังคนนี้พดในสิ่งบอดีแนวบอดีไปแหละเป็นตาประจานเจ้าเจ้าของห้องห่มห้องให้อกหักสิไปเพ้าเหตุจั่างไปพดเหตดอยังคุณใดเนี่ยอยากมารับเศษคนอื่นอ่ะคุณบาวันไหนสิอยากรับเศษผู้อื่นเขาไม่อยากรับเศษผู้อื่นหรอกฮะ ที่อย่างก็พ่าดังๆไปอยังฮะอ๋อพ่อเข้ามาเบิ่งอยู่วะอ๋อเออของพ่อดังๆมากก็ได้ขอบใจนะวะที่เขามาเบิ่งลูกอยู่อ่าพ่อทองเนี่ย่เนาะทองสื่อเรายาวเลยทองสุขคลุที่ทองเนี่อย่างก็อ่าวันนี้นะตื่นไม่ได้อย่าพูดอย่าเฟซจื่อไว้รอดเรื่องของเจ้าของอย่าไปพูดให้ผู้อื่นรู้ผู้อื่นเห็น เขาหูเจ้าบมดเลยนี่ใส่เจ้าไปจงไหนเป็นคนยงังไงมักยังไงหูมัดเรื่องบอดีไปโพดได้ยังขันว่าไปนั่งจินเบียกันมาได้จินเบียคนน่ะโอ้ยอย่าไปเฮ็ดจังสั้นน่ะมันบด่ดีผู้ใดก็ฮหูหมดเลยญาติพี่น้องกับหูมูพวกฮูห้หมดเลยครูบาอาจารย์หูหมดมูกับหูเพื่อนกับหูเจ้านายกับหูลูกน้องกับหูบ่หูอยู่คนเดียวอ่ะโตคนโคตรโตคนแชทนี่แหละบ่หู บอกว่าคนอื่นเขาอ่านข้อความเจ้าแล้วเขาคิดจันใดกับเจ้าเขาหู้นี้ใส่เจ้ามัดเลยเพราะนั้นเตือนกันไว้ด้อย่าไปโพสเล่นเสียหายอย่าประจานตัวเจ้าของหลายคนมากไปเอาค,คําคมเขามานนะบาาไทยกับสาวลาวคนหนึ่งเลิกกันย้อนค,คําคมเน,นีอ่าบาาไทยเขารับบมได้เลยคันว่าเราคำคมค,ำคําคมแล้วไปโพสเล่นเจ้ามีแฟนเจ้ามีบาวแล้วเจ้าไปโพสเล่นอย่างจังสน,นะเตือนด้วยความปราถนานดีนะ ทุกคนเนี่ยต้องการได้ภรรยาหรือได้สามีที่ดีบัวมีไผยอย่างได้สามีที่กินเหล้าเมายาติดยาเสพติดดอกแม่นบอถึงต้องบอไอเอ๋เว้านี่แล้วบัมีไผยอย่างได้เมียขี้ยาขี้เหล้าขี้เบียดอกเสื้อไอเอ๋รถเพราะฉะนั้นทําตัวให้ดีบัวกินเหล้าบักินเบียรบัสูบยาบัติดยาเสพติดดีที่สุดเจ้าด้วยฮักและห่วงใยสังคมจากข้าพเจ้าเทิดเกียรติสมมรพศิลาไปก่อนนะเจ้า ให้เวลาไปก่อนนะพ่อกันใหม่เมื่อคืนเวลา8ดโมงครึงเจ้าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย สยามพระพักตร์เปิศแล้วพระนินดวงเกลวแวววพระไทยดั้งองอารามพระนามเทพธิดาโสพิงพระราชินีพระเป็นศักดิ์ศรีของชาติพระทับพระราศ อาดเบื้องสายกษัตริย์ราชวงศ์จะกรินบำบัดทุกข์บำรุงสุขไทยทั้งแผ่นดินน้ำประทยัยแผ่ไปไมสิ้นโลมพืน้นดินของพ่อ ไปแท้สองยินดีน้องก้าวบถวายพระพรไัยทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป นางเจ้ามาสุ่ิดาพัชรสุธาบรมราชินีสยามเทวากปักตัคราเมเหสีประชนรยังยืนหมื่นปีอมราชินีทรงพระองค์เจร ไทยแ่สองยินดีน้องกล่าวทูลวายพระพรไทยทรงพระเจริญยิย่งยืนนานแสนนานสืบไปขอองค์พระรันตนไรายปกป้องคุ้มภัย นางตามสุธิดาพัชระโสธาบรมราชินีสยามเทวาปกปักอัคารรมะเหสีพระชนยังยืนเมื่นปีของราชินีทรงพระเจริ